That I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's.
เข้าสู่รายการ Night Shadow ที วี วันนี้จะมารีวิวหูฟังนะครับ ยี่ห้อ REMAX REMAX Magnet Sports Bluetooth Headset รุ่น เอส ทู นะครับ หูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับการออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าหูฟังเนี่ยจะมีที่เกี่ยวตรงหัวมาให้ เอาไว้สมมติว่าเราออกกำลังกายวิ่งหรือว่าเหยาะๆมันจะทำให้พวกหูฟังตกใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็สามารถเกี่ยวหูได้ ทำให้ไม่ตกได้ แล้วก็รุ่นนี้ก็ดีตรงที่มีนะครับ มีนี่นี่ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก หูฟังข้างใน หูฟังอะ แล้วแม่เหล็กนี่สามารถติดกันได้สองข้าง คือเขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้หูฟังติดกันพันกัน เพราะมันชอบมีปัญหาใช่ไหมครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวข้างในนะ อ่ะ เปิด พอดีใช้ไปแล้วนะครับ พอดีใช้ได้เลยเสียง เสียงคมชลัด อ่ะ นี่ครับ ภายในกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ อืม อ่า เปิดให้ดูเลย นี่ โอเค นี่ครับ อันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับ <laughs> มันเลยดูยังไงไม่รู้ ถ้าตอนแรกมันติดมาอย่างนี้นี่ อันนี้เขามีทั้งนี่ มีหูฟังอะ เนี่ย หูฟัง หูฟัง มีถุง ข้างในถุงก็จะเป็นพวกปลอกซิลิโคนที่เขาใส่ตรงหัวครับ แล้วก็ที่เกี่ยวที่ผมบอกไปตอนแรกอะ โอเค เดี๋ยวจะมีครับข้างล่างที่ชาร์จนะ บลูทูธต้องชาร์จนะครับ ถ้าไม่ชาร์จ ฟังไม่ได้ ถ้าสมมติเอออยู่ดี เออ ฟังอยู่ดีฟังไม่ได้ อืม คุณอะลืมชาร์จแบต คู่มืออะ คู่มือ โอเคฮะ อันในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ มันมีกล่อง โอเค ไม่จะลองรีวิว โอเคฮะ นี่สายชาร์จ สมมติตอนนี้เห็นไหมครับ เขาไม่แค่สาย ยู เอส บี ไม่ให้ชาร์จเท่านั้น แต่สมมติก็ยืมสายหัวชาร์จโทรศัพท์มาชาร์จนั่นแหละ โอเค เขาบอกว่า อันนี้สามารถชาร์จ สามารถใช้ได้นานถึงสี่ชั่วโมงเลยนะครับ สมมติฟังอยู่ สามารถใช้ได้นานถึงสี่ชั่วโมง อ่ะ เราจะมาดูนะ ในถุงนี้ครับ มีอะไรมั่ง โอเค อันนี้นะ นี่ อันนี้เป็นที่เกี่ยวหูที่ผมบอกไปตอนแรก เอาตก เนี่ย ที่เกี่ยวหูเห็นใช่ไหมครับ แล้วออกให้ดู นี่ ที่เกี่ยวหู เห็นไหมครับ เอาไว้เกี่ยวหู อ่ะ ไม่ไม่เกี่ยวหูมั้ง อืม นี่ อ่ะ มีอันนึงฮะ นี่ครับ นะครับ ไอ้ที่เอาไว้ติดตรงนี้ครับ เอาไว้เลือกหูไส้หูตัวเองอะ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เห็นนะครับ เนี่ยเนี่ย เอาไว้เลือกไซส์หูตัวเองว่าตรงไหนเหมาะ โอเคฮะ เขาก็แถมถุงมา โอเค ต่อไปเราจะมารีวิวหูฟังนะฮะ นี่ครับ หูฟัง นี่แม่ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กที่ผมบอกไปตอนแรก นี่ดูนะ เออเนี่ยฮะติด ติดกัน นี่ติด เออติด เนี่ยเอาไว้ครับสายไม่พัน ถ้าสมมุติถ้าเราที่ใช้กันสายพันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เอาไว้แก้สายพันพันคอได้สบาย อ่าผมจะบอกให้ อันนี้เป็นแบบบลูทูธนะครับ เวลาเชื่อมโทรศัพท์ก็ เปิด ผมจะสอนวิธีเปิดหูฟังนะครับ ขั้นแรก เรา เนี่ยมันจะมีสามปุ่มนะ ผมลืมบอกมีสามปุ่มเนี่ย อันนี้คือปุ่มเพิ่มเสียงสองปุ่ม ปุ่มตรงกลางคือปุ่มหยุด ใครก็รู้นะครับ แต่มันจะมีหน้าที่อื่นด้วย ผมจะบอก นี่ครับ สอนนะฮะ นี่ครับ มันจะมีเขียนคำว่า R อยู่ คุณอาจจะไม่เห็นแต่ผมเห็นนะ อ่ะ R เนี่ย R R แปลว่า left left ขวา ส่วนข้างนี้ right right ที่แปลว่าซ้ายนะ เอ้ย left เอ้ย left ซ้าย right ขวาดิ เออ พูดโทษครับ โทษ ผิดด้านนะ แต่เรียนภาษาอังกฤษนะ โอเค เนี่ยผมจะสอนวิธีเปิด นี่เรากดตรงนี้นะ ตรงกลางค้าง มันจะ ถ้ากดตรงกลางค้างจะทำการเป็นการเปิดแล้วก็การปิด แต่ถ้าสมมุติเรากดสองครั้ง ตึกๆ ก็คือการโทร โทร โทร โทรศัพท์ สายที่โทรเข้าล่าสุด ใช่ไหม โอเคครับ ถ้าสมมติกดครั้งเดียวคือใครก็รู้ กด stop เปิดเพลงนะฮะ ส่วนปุ่ม เอฟ ส่วนสองปุ่มนี้ก็เพิ่มเพิ่มเปิดเสียงกับ เราจะ เราจะไปเพลงอื่นเราก็กดค้างเนี่ย แค่นี้ก็ข้ามแล้ว โอเคครับ แล้วคราวนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะฮะ นี่เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย ให้ดู โอเค นี่ กดตรงนี้ค้างนะฮะ กดตรงนี้ค้าง แบบ กดปุ่มตรงกลางค้าง นี่ครับ จะมีไฟขึ้นครับ ไฟกระพริบ แต่อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ เราให้เป็นไฟแดงนะครับ ปล่อยได้ เราจะมีเสียงผู้หญิงพูดว่า power on แล้วเราค่อยๆไปหาบลูทูธ บลูทูธชื่อว่า R อะไรนะ รู้สึกว่าจะชื่อ อาร์ บี ขีด อาร์ บี ขีด อ๋อ อาร์ บี ขีด เอส สอง ไม่งั้นก็ อาร์ อี ขีด เอส สอง เออ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมไปดู ผมเขียนสคริปต์ให้แล้วกันว่าอันไหนนะครับ ถ้าชื่อบลูทูธ โอเคนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อนะครับ นี่ถ้าคุณอยากฟัง เนี่ย นะ นี่คืออันนี้ นี่คือเปิด ปิ๊บปิ๊บ สมมติเราจะปิดล่ะ ถ้าสมมุติว่าครั้งแรกเราเชื่อมต่อไปแล้ว แล้วก็หาเจอแล้วพอครั้งที่สอง สมมติว่าเราปิดแล้วเราเปิดใหม่ แล้วเราจะเชื่อมต่อบลูทูธ ไม่ต้องเชื่อมนะครับ ไม่ต้องเข้าไปเชื่อมที่การตั้งค่าแล้ว มันจะหาเจอเลย โอเค ต่อไปปิดนะฮะ ไปปิดนะฮะ ไฟก็จะดับ อ่ะแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ไฟกระพริบดับ โอเคครับ อ่า หลักๆก็มีอย่างนี้นะครับ อ่าฮะ โอเคครับ วันนี้ขอจบรายการ Night Shadow ที วี ขอบคุณครับ